เข้ามาดูในระบบนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นตัวลิงก์ของผมเองเลยนะครับ lms สอง dot rayongall dot com นะครับ หรือว่าเป็นเว็บหลักที่ผมใช้ใช้นะครับ ก็จะเป็น lmsfree นะครับ .com ครับ คราวนี้อย่าเสียเวลาครับ เข้ามาดูระบบเลยดีกว่า ระบบเนี่ยก็หน้าตาจะเป็นแบบนี้ครับ แบบมินิมอลนะครับ ก็คือแบบใช้งานง่ายครับ เข้าถึงง่ายครับ เห็นแล้วก็รู้เลยเป็น e-learning นะ อะไรน่าใช้งานนะครับ มันไม่ได้เยอะแยะเหมือน Moodle นะครับ แบบเลอะรกเลอะแบบว่ารกอะไรประมาณนี้ครับ แบบนั้นมันเยอะเกินไปครับ มันไม่น่าใช้งานครับ แบบ Moodle นะครับ คราวนี้นักเรียนก็สามารถสมัครสมาชิกเข้ามา หรือว่า ไม่สมัครสมาชิกก็ได้ครับ ก็อยู่ที่ระบบเราสามารถเช็คสามารถตั้งค่าได้ครับ คราวนี้ผมก็สมัครไปแล้วเรียบร้อยนะครับ เป็น user test นะครับ ชื่อว่าสมชัยนะครับ แล้วก็รหัสหนึ่งสองสามสี่นะครับ ก็กดล็อกอินเข้ามา พอล็อกอินเข้ามาปุ๊บเนี่ย เราก็จะเห็นแล้วนะครับว่า มีรายวิชาอะไรบ้างนะครับ ถ้าวิชาไหนที่ยังไม่รับสมัครนะครับ มันก็จะเขียนคำว่ารับสมัคร แต่ถ้าวิชาไหนรับสมัครไปแล้วมันก็จะหายไปนะครับ เข้ามาดูที่รายวิชาของเรานะครับ เข้ามาดูปุ๊บก็จะเห็นว่ามันมีวิชาอะไรบ้างนะครับ ที่เราสมัครไปนะครับ อ่า พอคลิกเข้ามาข้างในที่หนึ่งครับ ข้างในเนี้ยก็จะสามารถปรับแต่งได้นะครับ อย่างเช่นอันนี้ครับ มีสี่เมนูครับ จุดประสงค์บทเรียนที่เกี่ยวข้องกับกระทู้ถามตอบนะครับ พอมาอีกวิชาหนึ่งนะครับ มีทั้งหมดเห็นไหมครับหกอัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เราสามารถปรับแต่งได้นะครับ ว่าเออจะมีเมนูอะไรบ้างนะครับ ที่แอดมินมันจะซ่อนไว้อยู่นะครับ นี่ครับ โดยฟังก์ชันพิเศษอันนี้ครับ มันดีตรงที่ว่ามีกระทู้ถามตอบเลยครับ เป็นฟอรัมก็มีการถามตอบกันนะครับ ตามหลักเกณฑ์ของ แอล เอ็ม เอส นะครับ แล้วก็มีแชทกลุ่มนะครับ สามารถแชทกลุ่มคุยกันได้ครับในออนไลน์ครับ ในระหว่างเรียนนะครับ หรือว่าอาจจะตั้งคำถามทิ้งไว้นะครับ คราวนี้เราเข้าไปที่บทเรียนนะครับ เพราะว่าการเรียนออนไลน์เนี่ยจุดประสงค์จุดสำคัญก็คือ การเรียนการสอนแบบออนไลน์ครับ แล้วก็มีการสอบ เข้าที่บทเรียนนะครับ เราแบ่งบทเรียนเป็นแบบบทหรือ section หรือว่าเป็น อี พี นะครับ แล้วแต่เราจะตั้งนะครับ เราก็จะมีบอกเลยครับว่า progress ที่เราเรียนกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเข้าไปที่ section ที่หนึ่งนะครับ ใน section ที่หนึ่งเนี่ยก็ย่อมาย่อยมาเป็น อี พี หนึ่ง อี พี สอง อี พี สาม นะครับ นี่ครับ กดคลิกนะครับ ดูง่ายๆเลยเห็นไหมครับ ใช้งานง่ายเห็นไหมครับ เราสามารถเอาวิดีโอใน YouTube เอาวิดีโอของตัวเองใส่เข้าในระบบ หรือว่าจะเป็นรูปภาพเอกสาร พี ดี เอฟ หรืออะไรก็แล้วแต่ครับ ก็สามารถเอาไฟล์นำเข้ามาได้หมดนะครับ นี่ครับข้างล่างครับเอกสารอ่านประกอบ เห็นไหมกดคลิกปุ๊บมันก็จะเป็นเอกสารอ่านประกอบครับ ที่เราทำลิงก์ไว้นะครับ ความสามารถอีกอย่างหนึ่งของระบบนี้ก็คือ เดี๋ยวมาตรงนี้ก่อนนะครับ วิชานี้ก็คือ ถ้าเราเรียนบทแรก อ่ะ เรียนบทแรกไปปุ๊บปุ๊บ เรียนบทแรก อี พี หนึ่งนะครับ เรียนจบแล้ว เรียนผมว่าเรียน หนึ่งจุดหนึ่ง เสร็จแล้ว ไปเรียน หนึ่งจุดสอง ไปเรียน หนึ่งจุดสอง ครับ เรียน หนึ่งจุดสอง ไม่ได้เห็นครับ บล็อกสีแดงไว้ มันบอกว่าคุณต้องไปทำแบบทดสอบ อี พี หนึ่ง ก่อน ถึงจะมาเรียนบทที่สองได้ ก็หมายความว่าเด็กนักเรียนน่ะเข้ามาเรียนรู้เสร็จแล้วต้องมาทำแบบฝึกหัด ถ้าแบบทำแบบฝึกหัดไม่ผ่าน เราอาจจะตั้งเกณฑ์ไว้ว่าให้แปดเต็มสิบ ห้าเต็มห้า หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ให้มันผ่าน ถ้าไม่ผ่านก็ไม่สามารถเรียนบทต่อไปได้ นักเรียนก็ต้องมานาหาคำตอบมาดูซ้ำนะครับ ก็จะเป็นการเรียนการสอนแบบ เราเนี่ยไม่ต้องทำอะไรเลยครับ เด็กก็สามารถเรียนรู้ด้วยตัวเองนะครับ เป็นการเรียนรู้แบบตลอดชีวิตนะครับ ตามหลักการเป๊ะๆเลย ประมาณนี้นะครับ ก็ไปทำแบบฝึกหัดก่อน เห็นไหมครับ ไปที่แบบทดสอบปุ๊บ ให้มี test ครับ แล้วก็กด start test ทำให้ผ่าน ผ่านเสร็จแล้วก็มาที่ อี พี สอง ได้ นี่ครับคือความสามารถของมัน พอเสร็จแล้วเราสามารถทำกิตติบัตรก็ได้ได้ด้วยนะครับ อย่างที่รู้อยู่แล้วตอนนี้เรียนออนไลน์นะครับ โอ้โห ฮิตกันมากนะครับ แล้วก็มีการให้เกียรติบัตรกันด้วยนะครับ การให้เกียรติบัตรเนี่ยเราสามารถล็อกได้นะครับ ว่าจะให้แบบไหนให้ยังไง ทำไมถึงจะได้ครับ เราอาจจะบอกว่านักเรียนต้องส่งงานก่อนนะ กำหนดว่านักเรียนต้องส่งงานก่อนนะ พอส่งงานเสร็จก็ได้รหัสผ่าน ได้รหัสผ่านเสร็จแล้วถึงจะได้ใบรับใบจบอะไรประมาณนี้นะครับ นี่ผมทำให้ดูนะครับว่าใน iPad ในมือถือเนี่ย สมาร์ทโฟนเนี่ยก็สามารถทำได้นะครับ ไม่ใช่ว่าจะเรียนได้ในคอมอย่างเดียว เสร็จแล้วเราก็กด กดรับใบจบการศึกษาครับ ปึ๊บ เห็นไหมครับ นี่ครับ ได้รับใบจบการศึกษาด้วย เป็นไงครับ เรียนแบบมีเงื่อนไขต้องสอบก่อนผ่านก่อนถึงจะสามารถผ่านไปบทต่อไปได้ หรือว่าไม่ต้องทำก็ได้ แล้วแต่เราจะตั้งเงื่อนไขนะครับ เรียนเสร็จแล้วได้ใบเซอร์อีก มีลูกเล่นมากมายให้ใช้นะครับ เต็มไปหมดเลย แบบทดสอบก็มีทั้งโยงเส้นเติมคำอะไรทุกอย่างครับ สามารถดู report ได้นะครับ ว่าสถานะของตัวเองเนี่ยเรียนไปถึงไหนแล้วอะไรยังไงบ้างครับ
แสดงความตั้งใจ
เป็นไงครับ ระบบการเรียนการสอนแบบรูปแบบใหม่ครับ
ว่าหมิวว่าง่วง
ใช้งานง่ายครับ ไม่ยุ่งยาก หน้าตาน่าใช้งาน
เมื่อคืนที่
ราคาไม่แพงด้วยครับ ทุกคนสามารถมีระบบเป็นของตัวเองได้ ใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ